สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า คลิปนี้กะพามาเบิงแนวกินผลไม้นะคะ ราชาผลไม้นะคะ ทุเรียนจ้า ทุเรียนนะคะ เห็นบอกคะทุเรียนที่อยู่ที่บ้านของคุณหญิงชาแนลค่ะ หมายถึงว่าอยู่จังหวัดของคุณหญิงชาแนลนะคะเพิ่นเอามาขายเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปรับมาของระยองนี่แหละค่ะ เห็นบอกคะทุเรียนจากระยองอีกกล่องหนึ่งก็จากจันทบุรีเนาะค่ะเนาะค่ะ เห็นบอกคะเพื่อนๆคะน่ารับประทานบ่คะนี่แหละค่ะร้านที่เพิ่นขายนะคะบ่เคยมีนะคะบ้านของคุณหญิงชาแนลบ่เคยมีบักทุเรียนมาขายค่ะบาดที่นี่เพิ่งสิมีปีนี้ล่ะค่ะที่มีบักทุเรียนมาขายเนาะค่ะเนาะค่ะ เห็นบ่คะเพิ่นเพราะว่าเพิ่นติดโควิดก็เลยไปไสบ่ได้เนาะค่ะเนาะบัดทีนี้เพิ่นขายอยู่บ้านดงสง่าค่ะบ้านจ้าบ้านดงสง่าเนาะค่ะเนาะค่ะบ้านดงสง่าก็ติดบ้านของคุณหญิงชาแนลเองนะคะบ่ได้อยู่ไกลกันดอกค่ะค่ะ เพื่อนๆคะเป็นอาหารที่ดีเป็น <laughs> ว่าผิดนะคะ เป็นผลไม้เป็นราชาผลไม้เลยเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับหมักทุเรียนเนาะค่ะอันนี้คุณหญิงกวาดกล่องให้เบิ่งซื่อๆนะอาจสิตาลายขอโทษขออภัยด้วยค่ะ มีทุเรียนลูกหนึ่งหล่นนะคะหล่นมาจากกันหมองนั้นพอดีเนาะค่ะเนาะค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะบาดที่นี้สิมาบอกนะคะประโยชน์วิธีการทานทุเรียนที่มีประโยชน์กับร่างกายสูงสุดนะคะ กินในปริมาณที่พอดีนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะปริมาณที่เหมาะสมในการกินทุเรียนคือวันละ 1-2 เม็ดค่ะ เพราะร่างกายจะได้รับสารอาหารกำลังดี เห็นบ่คะ1-2 เม็ดนะคะ อย่าหลายเกินกว่านั้นนะคะ อาจสิเป็น แต่ว่ากะมันก็หามบ่ได้นะคะเนาะนี่นะคะ ผู้หนึ่งพอดีนะคะเนี่ยซ้ำนี่ค่ะผู้หนึ่งเนี่ยกำลังหามเลยค่ะบ่เละนะคะกำลังหามแบบพอดีสุกพอดีกรอบนอกนุ่มในนะคะ ที่คุณหญิงไปซื้อนะคะ3กล่องนี้คุณหญิงซื้อมา740 บาทค่ะโอ้ถูกมากๆเลยค่ะ รวมแล้ว2กล่องนี้ก็รวมทั้งเปลือกนะคะ ประมาณ5โล3ขีดค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆคะบ้านคุณหญิงขายถูกนะคะ140 บาทค่ะโลละ140 บาทอันถ้าเป็นลูกก็5โล3ขีดนะคะเนี่ย3กล่องนี้นะคะ740 บาทค่ะ740 บาทนะคะแล้วก็2โล2โล2ขีดค่ะ ที่คุณหญิงซื้อมาเนาะค่ะ2โล3ขีดอีหยังประมาณอย่างนี้เนาะค่ะเนาะค่ะนี่แหละค่ะคือบ้านของคุณหญิงชาแนลนะคะเพิ่นขายทุเรียนเนาะค่ะเนาะบ้านดงสง่าติดกับบ้านนาสีนวลที่คุณหญิงอยู่เลยค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะบ่ขายบ่แพงค่ะหม่องอื่นนะคะตามตลาดใหญ่ๆก็ประมาณ160ถึง180นะคะ ราคานี้ล่ะค่ะสำหรับทุเรียนเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นก็รับมาเนาะค่ะรับมาอีกต่อหนึ่งเพิ่นก็ขายบ่แพงค่ะลูกก็ลูกหนึ่งก็ประมาณโลกว่าเท่านั้นค่ะบ่เกิน2โลอิหยังค่ะ แต่ละลูกของเพิ่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็สุกกำลังดีเลยค่ะ ไม่เป็นปลาร้าเลยสักลูกเดียวเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็ไม่อ่อนด้วยค่ะนี่ค่ะร้านเพิ่นชื่อว่าเจ๊แหม่มตำปากแตกนะคะชื่อร้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะนะคะบ้านดงสง่านะคะ มาค่ะ เอาละค่ะ เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะคะเนาะคุณประโยชน์ของ สูงสุดกับร่างกายเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะเนาะ การ1-2 เม็ดนะคะเป็น1-2 เม็ดเพราะร่างกายจะได้รับสารอาหารกำลังดีเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทุเรียนก็มีน้ำตาลหลายเนาะค่ะสำหรับที่สุกนะคะ เน้นนะคะกินห่ามๆค่ะไม่อยากได้รับน้ำตาลเยอะให้กินแบบห่ามๆนะคะซึ่งการกินทุเรียนห่ามๆจะมีดัชนีน้ำตาลน้อยกว่าทุเรียนที่สุกมากเกินไปนะคะบวกกับกินอย่างพอดียังไงก็ไม่อ้วนค่ะเห็นบ่คะ เพื่อนๆค่ะเข้าทางคุณหญิงชาแนลเลยค่ะนะคะเห็นบ่คะกินไรกินแบบพอดีพอดีนะคะกินแบบห่ามๆเนี่ยสิดีค่ะ เพราะว่าคุณหญิงชาแนลก็เคยกินนะคะกินแบบเป็นปลาร้าเนาะค่ะเนาะ แค่เม็ดเดียวนะคะโอ้เบาหวานขึ้นเลยเนาะค่ะเนาะค่ะนี่แหละค่ะกินแบบหามๆเน้นนะคะกินแบบหามๆดีที่สุดค่ะ แล้วก็กินแค่ วันละ 1-2 เม็ดก็พอนะคะ เพราะว่าอัน บ่เปลืองพร้อมนะคะเบย <laughs> หยอกหยอกค่ะนะคะ 1-2 เม็ดจะดีมากๆเลยค่ะเห็นบ่คะเพื่อนๆคะ พอหลังจากทานทุเรียนแล้วนะคะงดทานอาหารประเภทแป้งนะคะ กินทุเรียนแล้วต้องงดแป้งเพราะในทุเรียนจะเต็มไปด้วยคาร์โบไฮเดรตกับไขมัน วันไหนกินทุเรียนไปแล้วนะคะเบาข้าวเบาขนมปังและแป้งทุกชนิดลงด้วยนะคะแล้วก็พวกขนมกรุบกรอบกรุบกรอบยิ่งเสียค่ะ ให้งดไปเลยค่ะเพราะว่าเราทานทุเรียนไปแล้วมีน้ำตาลแล้วเพียงพอแล้ว 1-2 เม็ดต่อ1วันนี้ค่ะ ห้ามทานเยอะนะคะหมายถึง พวกขนมกรุบกรอบอีหยังประมาณขนมหวานบ่ต้องกินเลยก็ยิ่งดีค่ะถ้าได้กินทุเรียนแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าในทุเรียนมีแป้งอยู่แล้วอย่างสีมีความหวานอยู่แล้วมีน้ำตาลเยอะอยู่แล้วอย่างสีเนาะค่ะเนาะค่ะนี่แหละค่ะ กินในปริมาณที่พอดีเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ หลังจาก กินทุเรียนแล้วหรือว่าทานทุเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะกินกับผลไม้ธาตุเย็นนะคะหลังจากทานทุเรียนแล้วกินทุเรียนเสร็จแล้วให้กินผลไม้ธาตุเย็นเช่น มังคุดแตงโมส้มนะคะจะช่วยลดอาการร้อนในที่มักเกิดขึ้นกับหลายๆคนแม่นอยู่ค่ะ ถ้าเกิดผู้ใด เคยเป็นอันร้อนในนะคะหลังจากกินทุเรียนแล้วให้กินมังคุดแตงโมหรือส้มนะคะสิซอยให้ลดอาการร้อนในข้างในเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ในมังคุดในแตงโมในส้มช่วยลดอันสิมีสารเย็นนะคะสารความเย็นให้ร่างกายเฮา ดีขึ้นหลังจากที่เฮากิน ทุเรียนแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะแนะนำสำหรับคนที่ชอบกินทุเรียนเนาะค่ะเนาะค่ะบางคนอาจสิรู้แล้วบางคนอาจสิบ่รู้นะคะค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะนี่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คุณหญิงชาแนลอยากเตือนนะคะอย่ากินพร้อมแอลกอฮอล์เด็ดขาดนะคะ สิบอกให้เลยค่ะอย่ากินพร้อมเหล้านะคะ ภาษาสากลกับแอลกอฮอล์ว่าซ่านนะคะ ภาษาบ้านเฮาก็คือเหล้าเบียร์นั่นแหละค่ะอย่ากินพร้อมแอลกอฮอล์เด็ดขาดเพราะกำมะถันนะคะในทุเรียนจะทำให้แอลกอฮอล์เข้าสู่ร่างกายเร็วขึ้นแมนอยู่ค่ะส่งผลต่อระบบหายใจอุณหภูมิในร่างกายสูงนะคะ เฉียบพลันจนอาจถึงชีวิตได้แมนอยู่ค่ะเพื่อนของคุณหญิงชาแนลเคยประสบพบเจอมาแล้วนะคะเนาะถึงขั้นเสียชีวิตไปเลยค่ะ เพิ่นกินเหล้าตอน4 โมงแลงเนาะค่ะเนาะบาด5 โมงแลงไปกินบักทุเรียนนะคะเอ้ยบ่แม่นค่ะเว้าผิดเว้ากลับกันนะคะต้องบอกว่าเพิ่นกินบักทุเรียนตอน4 โมงแลงบาดทีนี้ยาม มื้อแลง5 โมงแลงเพิ่นก็ไปกิน บักทุเป็นกินเหล้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยช็อกเลยค่ะกินแค่แก้วเดียวช็อกเลยค่ะฮ้อนบึบวาบแบบหายใจบ่ได้เลยเนาะค่ะเนาะค่ะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่คุณหญิงชาแนลอยากเตือนนะคะ เพื่อนๆค่ะ บางครั้งอาจสิเว้าเร็วแน่เนาะค่ะเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะเนาะ ค่ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้คือเก่าค่ะบ่ช้าบ่โดนกับคุณหญิงชาแนลก็สิกลับไปหาคือเก่านะคะอย่าลืมนะคะเม้นตามเรื่องราวในคลิปนะคะเม้นให้คุณหญิงชาแนลยาวๆแน่ค่ะ ตามที่คุณหญิงเคยบอกใจแรกใจเหมือนเดิมนะคะบ่ได้บังคับผู้ใดหรอกค่ะแต่ว่าก็คือผู้ใดมาสั่นคุณหญิงชาแนลก็ไปสั่นนะคะสั่นกะมันก็บ่ได้เวลาเนาะค่ะเนาะก็จักสิอัน นั้นเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะก็คือก็เม้นตามที่เฮาเคยนั่นนะคะแต่ถ้าผู้ใดอันเม้นยาวอยู่แล้วคุณหญิงก็ขอบคุณจากใจของคุณหญิง กราบแทบอกเลยค่ะนะคะเพราะว่าจากใจของคุณหญิงเองเลยค่ะเพราะว่า ก็หลายๆคนนะคะเม้นให้คุณหญิงก็ขอบคุณหลายๆค่ะหลายๆช่องเลยค่ะที่เพิ่นใจดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มาซอยๆกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็เม้นตามเรื่องราวในคลิปนะคะค่ะ ก็คือจังหวะนั่นล่ะค่ะมายาวคุณหญิงก็ไปหายาวนะคะเบิ่งให้จนจบเลยค่ะถ้าผู้ใดมายาวเบิ่งจบเลยค่ะบ่ข้ามฮอดโฆษณานะคะคุณหญิงบอกไว้เลยค่ะคุณหญิงเปิดไว้เลยค่ะแล้วก็คุณหญิงก็เบิ่งให้เนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้เป็นบักม่อนไข่นะคะ อันนี้บักมอนไข่ค่ะ เตรียมไปจังหันนะคะอันนี้ค่ะ จังหันค่ะบักมอนไข่เห็นบ่คะ บักมอนไข่หรือว่าเซียนท้อนะคะ เห็นบ่คะเพื่อนๆคะ นี่ค่ะ เนาะค่ะเนาะจ้ะเห็นบ่คะความสวยงาม น่ากินค่ะ อันนี้เป็นทุเรียนนะคะ ทุเรียนจันทบุรีนะคะเห็นบ่คะ เพื่อนๆคะ ทุเรียนค่ะ แมงวันนะคะแมงวันหมักนะคะค่ะเห็นบ่คะ โอเคเลยค่ะโอ้ ว้าวว้าวว้าว บ่อ่อนนะคะ เห็นบ่คะ อันนี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวอาจจะเอาอันนี้ให้เบิ่งนะคะ จึ๊บจึ๊บเห็นบ่คะ ทางนี้นะคะเห็นบ่คะ นี่ แมงวันหลายนะคะ <laughs> ค่ะนี่ล่ะค่ะนี่คือสิเตรียมไปวัดเนาะค่ะเนาะอันนี้คือใส่บาตรนะคะใส่หน้าบ้านเพราะว่าช่วงนี้ แม่ของคุณจินชินหญิงชาแนลบ่ไปวัดนะคะเพราะว่าโรคระบาดเพิ่นกำลังระบาดเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่อยากให้แม่ไปเพราะว่าแม่ก็เป็นโรคเบาหวานเป็นหลายโรคเนาะค่ะปวดแข้งปวดขาแม่นเบิดแม่นอยู่กับ ร่างกายของแม่ของคุณหญิงเลยค่ะแม่ทิพย์ของคุณหญิงนะคะค่ะก็เลยบ่ได้ให้เพิ่นไปเนาะค่ะเนาะก็เลยใส่แต่บาตรหน้าบ้านเอาเนาะค่ะเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะถ้าเกิดพ้นจาก โรคภัยไข้เจ็บแล้วโรคโควิดแล้วนะคะเนาะคุณหญิงก็สิไปวัดคือเก่าค่ะไปแล้วก็สิได้ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปลงให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าวิถีชาวพุทธของเฮาเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะค่ะเนาะจ้าแต่ว่าช่วงนี้ก็คือ บ่ได้ไปไสค่ะก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะค่ะค่ะเข้าเรื่องเฮาดีกว่าเนาะค่ะเนาะอย่าลืมนะคะกดไลค์ กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้คือเก่าเนาะค่ะเนาะเม่นยาวๆใจแรกใจเนาะค่ะเนาะค่ะมายาวก็ไปยาวมาสั้นก็ไปสั้นค่ะเน้นเลยค่ะมายาวไปยาวมาสั้นไปสั้นนะคะค่ะ เห็นไหมคะนี่คือทุเรียนที่ คุณหญิงชาแนลอยากนำเสนอในวันนี้นะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆคะช่วงนี้ก็อากาศร้อนเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นนาผลไม้ของทุเรียนนะคะทุเรียนเยอะค่ะแต่ว่า ก็ยังราคาสูงอยู่นะคะสำหรับคุณหญิงก็โอเคค่ะแต่ว่าก็ยังสูงอยู่เนาะค่ะเนาะสำหรับ บ่มีรายได้อีหยังเนาะค่ะเนาะค่ะ ร้านเพิ่นก็ติดถนนเลยค่ะนี่ล่ะค่ะไปพ่อค้าใหม่แม่ค้าใหม่เนาะค่ะเนาะบ้านดงสง่านะคะ บ้านคุณหญิงอยู่จังหวัดสกลนครค่ะอำเภอเจริญศิลป์นะคะ บ้านคุณหญิงอยู่นาศรีนวลค่ะหมู่บ้านนาศรีนวลเนาะค่ะเนาะอันนี้บ้านดงสง่าค่ะ กับประมาณ2กิโลค่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาซื้อบ่ถึง2กิโลดีดอกค่ะประมาณโลครึ่งโลกิโลกว่านี่แหละค่ะเห็นบ่คะ ตามที่บอกนั่นแหละค่ะมีประโยชน์และมีโทษนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะอย่ากินพร้อมกับน้ำอัดลมนะคะบักทุเรียนนี้ค่ะเห็นบ่คะอย่ากินพร้อมน้ำอัดลมโดยเด็ดขาดเพราะน้ำตาลทั้งในทุเรียนและน้ำอัดลมมีสูงมาก โดยเฉพาะคนป่วยโรคเบาหวานอาจมีน้ำตาลในเลือดสูงจนเกิดอันตรายกับร่างกายได้เห็นบ่คะ ขอเตือนเลยนะคะเด้อคุณหญิงอยากเตือนเพื่อนๆที่ชอบกินทุเรียนเนาะค่ะเนาะอย่ากินกับน้ำอัดลมโดยเด็ดขาดเนาะค่ะเนาะมันบ่เป็นผลดีต่อร่างกายบ่ว่าคนสิเป็นเบาหวานหรือบ่เป็นเบาหวานนะคะ บ่แนะนำให้กินพร้อมกับน้ำอัดลมหรือว่าแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาดเนาะค่ะเนาะค่ะ เพราะว่าคุณหญิงก็มีประสบการณ์มาแล้วเกี่ยวกับ เพื่อนกินบักทุเรียนกับเหล้าเนาะค่ะเนาะโอ้ย เพิ่นก็ได้กินครั้งเดียวนั่นล่ะค่ะเพิ่นก็ไปเลยเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะคุณหญิงที่แรกก็บ่เชื่อดอกว่าสิเกิดเหตุการณ์นั้นเพิ่นก็คงสิลืมนั่นล่ะค่ะว่าเพิ่นกินบักทุเรียนมาแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยไปกินเหล้าต่ออิหยังประมาณจั่งซี้ค่ะก็เลยเกิดอันตรายกับชีวิตของเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ คือสิ่งที่ คุณหญิงชาแนลอยากเตือนเพื่อนๆไว้เนาะค่ะเนาะค่ะผู้ใดที่สายทุเรียนนะคะประมาณจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ หน้าร้อนย่างเข้าหน้าฝนนะคะสำหรับบ้านคุณหญิงชาแนลเนาะค่ะเนาะค่ะเห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะมีทุเรียนมาขายนะคะทันสมัยนะคะทุกที่ทุกปีบ่มีดอกค่ะมีปีนี้ล่ะค่ะเพราะว่าอัน ที่จริงเพิ่นเป็นแม่ค้าขายไก่สดอยู่ตลาดนัดเนาะค่ะเนาะแต่เผอิญนะคะตลาดนัดเปิดบ่ได้ค่ะเห็นบ่คะ เพิ่นก็เลยมาเปิด เลยไปสั่งอันบักทุเรียนมานะคะจากในตลาดล่ะค่ะ เพิ่นก็ไปรับมาจากหมู่เพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะค่ะมาขายเพราะว่า บ่ได้ขายไก่อยู่ตลาดนัดแล้วก็เลยมาขายบักทุเรียนอยู่หน้าร้านของเพิ่นเองเนาะค่ะเนาะค่ะ เจ๊แหม่มปากแตกเนาะค่ะเนาะ ยำปากแตกเพิ่นตั้งชื่ออันเพจเพิ่นเนาะค่ะเนาะค่ะ <laughs> ตาม Facebook คุณหญิงก็เอิ้นเพิ่นตาม Facebook ที่เพิ่นมีเนาะค่ะเนาะเจ๊แหม่มยำปากแตก นะคะค่ะเห็นบ่คะ ก็ผลกระทบก็ไปเบิดทุกคนทุกแห่งเนาะค่ะเนาะเกี่ยวกับโรคโควิดนี่เนาะค่ะเนาะค่ะเพื่อนๆคะค่ะให้ทุกคนนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพเจ้าของเนาะค่ะเนาะค่ะ กินทุเรียนก็กินให้พอเหมาะนะคะ 1-2 เม็ดต่อ1วันนะคะเพื่อนๆคะนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่คุณหญิงชาแนลอยากเตือนไว้เนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่าก็เป็นห่วงทุกคนค่ะ เป็นห่วงทุกคนเลยนะคะขอให้ทุกคนดูแลร่างกายเจ้าของออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่แมสนะใส่แมสนะคะ ใส่หน้ากากนั่นแหละค่ะใส่ผ้าปิดปากนะคะแล้วก็อย่าลืมเจลล้างมือพกติดตัวเลยค่ะหรือสเปรย์นะคะสเปรย์ เอาแอลกอฮอล์ใส่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ฉีดสเปรย์เลยฉีดเลยค่ะเวลารับเงินทอนมาก็ฉีดใส่เงินก็ได้ค่ะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็แห้งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันตรายมีรอบด้านเนาะค่ะเนาะคุณหญิงก็เฮ็ด ทุกมื้อนี่คุณหญิงก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะวิถีชีวิตของคุณหญิงชาแนลเนาะค่ะเนาะเพราะว่า แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ออกไปข้างนอกแค่อยู่ในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะบ่ไปไกลหลายกว่านี้ตลาดก็ไปเดือนละ1ครั้งแฮ่งช่วงนี้ก็เดือนละ1ครั้งก็พอค่ะ เพราะว่าที่ตลาดสว่างแดนดินก็มีคนหลายเนาะค่ะเลยบ่อยากออกไปภายนอกปานใดเนาะค่ะเนาะค่ะตามที่คุณหญิงชาแนลได้บอกนั่นแหละค่ะ อย่าลืมนะคะ กินทุเรียนนะคะต้องกินให้พอเหมาะกับร่างกายนะคะกินให้พอเหมาะในแต่ละวันนะคะ 1-2 เม็ดค่ะ เพราะร่างกายจะได้รับสารอาหารดีนะคะแล้วก็เน้นกินหำๆค่ะเห็นบ่คะเพราะว่ากินหำๆนะคะมันจะดีกว่าที่สุกเป็นปลาร้านะคะแล้วก็ พอรับประทานแล้วรับประทานทุเรียนแล้วอย่าลืมนะคะ งดแป้งงดขนมหวานไปเลยค่ะนะคะ อย่างอื่นให้เบาลงนะคะ หลังจากทานทุเรียนแล้วจะได้บ่อ้วนเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็กินผลไม้ตาม ผลไม้ธาตุเย็นตามก็คือมังคุดแตงโมหรือส้มนะคะ ย้ำค่ะ มังคุดแตงโมหรือส้มก็ได้ค่ะ ช่วยลดอาการร้อนในนะคะ ค่ะ ตามที่คุณหญิงเคยบอกมาตั้งแต่ตอนต้นเนาะค่ะเนาะค่ะ อาจสิเว้าเร็วๆแหน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ ความเคยชินเนาะค่ะเนาะมันหยุดบ่ได้ถ้าได้เว้าแล้วโอ้ยหูลับตับไหม้นะคะเพื่อนๆค่ะ อาจสิมีเสียงรถมารบกวนแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะค่ะอย่าลืมเด้อค่ะกดไลค์ กดคอมเมนต์กดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะค่ะ เม้นตามเรื่องราวในคลิปนะคะค่ะ ก็เม้นให้คุณหญิงยาวๆในจักหน่อย3นาทีขึ้นไปก็ได้ค่ะ3นาทีขึ้นไปยังสิผู้ใดเบิ่งจบก็ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ เบิ่งจบก็เป็นผลดีกับคุณหญิงนะคะ คุณหญิงจะได้ค่าโฆษณาค่ะ จะได้มาซื้อของใส่บาตรเนาะค่ะเนาะค่ะก็เท่ากับ เพื่อนๆก็สิได้บุญนำกับคุณหญิงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถ้าดักคุณหญิงได้เงินจากค่าโฆษณาก็สิได้มาซื้อของไปใส่บาตรเนาะค่ะเพราะว่า ก็ทำบุญร่วมกันเพราะว่าคุณหญิงบ่ได้ทำงานเด้ค่ะ คุณหญิงอยู่บ้านซื่อๆค่ะ ก็เลยได้มีเวลาอันใส่บาตรเนาะค่ะเนาะแต่ช่วงนี้ก็เป็นแม่นะคะ แม่เป็นคนใส่บาตรเนาะค่ะเนาะค่ะ เพราะว่าแม่มาอยู่นำทุกครั้งแม่สิอยู่กรุงเทพนะคะ แต่ช่วงนี้มาอยู่บ้านกับคุณหญิงค่ะ
นี่เป็นบักม่วงนะคะ นะคะ บักม่วงสุกค่ะ บักม่วงเอิกล่องนะคะ เห็นบ่คะ เยิ้มๆค่ะ เห็นบ่คะ
เป็นบักม่วงเอิกล่องนะคะ อยู่ที่บ้านคุณหญิงเองเนาะค่ะเนาะค่ะแซ่บมากค่ะหวานจ่วยๆเลยนะคะ หลังจากกินบักทุเรียนคุณหญิงก็ยังมากินอันนี้ลองซิมเบิ่งซื่อๆค่ะคำเดียวเท่านั้นล่ะค่ะเพราะว่าก็ถ้ากินทุเรียนแล้วก็สิบ่กิน ของหวานอีกอย่างอื่นเนาะค่ะแค่ให้เพื่อนๆเบิ่งเพราะว่าแม่ของคุณหญิงเพิ่นบอกไว้เนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นนาทุเรียนเป็นนาบักม่วงสุกนะคะบ้านคุณหญิงค่ะเห็นบ่คะ แบบว่าแซ่บมากซิมไปคำนี้ล่ะค่ะคำเดียวนะคะแล้วก็บ่ได้ซิมอีกนะคะเพราะว่าพอแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะก็เลยให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะว่าบ้านคุณหญิงมีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันนี้ค่ะตอนที่ซื้อมานะคะ ตอนที่ซื้อมา3กล่องนะคะ3กล่องนี้740บาทค่ะเพื่อนๆว่าแพงบ่คะสำหรับคุณหญิงคิดว่าโอเคค่ะนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็น หน้าบักทุเรียนเนาะค่ะเนาะที่แรกว่าสิบ่กินนะคะเพราะเพิ่นมีราคาแพงอันนี้เพิ่นพอดีเพิ่นเอามาขายก็เลยคิดว่าซื้อมาใส่บาตรนำแหน่โดนๆเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะปีหนึ่ง1ปี1ครั้งอิหยังประมาณจั่งซี้เนาะค่ะเนาะก็เลยได้ไปซื้อเนาะค่ะเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ
เริ่ม อืม
ค่ะเห็นบ่คะ
นี่กล่องที่หนึ่งเห็นไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คลิปนี้ก็
ว้าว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 
ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆค่ะที่มาชมคลิปของ
กำลังพอดีกิน
คุณหญิงชาแนลเนาะค่ะเนาะค่ะ
เหนียวจักหน่อยเนาะ เปิดกล่องที่สองเลยค่ะ ว้าวนะคะ กล่องนี้กำลังพอดีเลยค่ะ นะคะ ถูกใจยายจิ๊กมากเลยค่ะ กล่องนี้นะคะ ถูกใจบุดๆไปเลยค่ะกล่องที่3นะคะ นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นะคะ ทั้ง3กล่องนี้ก็740 บาทพอดีนะคะ คุณน้องซาร่าค่ะ คุณน้องซาร่าชอบทานทุเรียนไหมคะ อะไรนะงือ <laughs> นี่ค่ะ3กล่องนี้นะคะ720 บาทนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะ สวยงามอร่ามตามากค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะนี่แหละค่ะ คือคลิปนี้ที่คุณหญิงนำเสนอเกี่ยวกับผลไม้ราชาผลไม้นะคะ คือทุเรียนเนาะค่ะเนาะคุณทั้งคุณประโยชน์และโทษคุณหญิงก็บอกไปเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆผู้ที่ติดตามคลิปของคุณหญิงชาแนลมาตลอดสนับสนุนคุณหญิงชาแนลมาตลอด และบอกกดข้ามโฆษณาให้คุณหญิงนะคะขอแค่ โฆษณาหนึ่งโฆษณาสองโฆษณาคุณหญิงก็พอใจแล้วค่ะค่ะบ่ได้ต้องการอีหยังหลายดอกค่ะ มันก็บ่มีไผต้องการเบิ่งโฆษณาเนาะค่ะแต่ว่าเฮาก็จำเป็นต้องเบิ่งให้กันเนาะค่ะเนาะเฮาซอยกันเนาะค่ะเนาะซอยกันเฮาก็ซอยกันคุณหญิงบ่กดข้ามโฆษณาของผู้ใดเด้อค่ะ เพราะว่า คลิป เปิดเข้าไปปุ๊บนี่โฆษณาหนึ่งคุณหญิงสิบ่ข้ามเลยค่ะนั่นล่ะค่ะ เห็นบ่คะค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า